โยบบทที่หก แล้วโยบตอบว่า โอ้ เฮาอยากหื้อจ้างดูความเสียใจของเฮา และเอาความทุกข์ยากของเฮาใส่ไว้ในตาจ้าง บัดเดี๋ยวนี้ก็จะหนักกว่าทรายในทะเล เพราะจะอี้กับงูของเฮาก็จะถูกกลืนไปหมด เพราะธนูของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็อยู่ในตัวเฮา จิตใจของเฮาดึงพิษของมัน ความน่ากลัวจากพระเจ้าขยายแนวเข้ามาใส่เฮา ลาปลาฮ้องเมื่อมันมีหญ้า หรืองัวปูฮ้องบนกองหญ้าของมันกา จะกินสิ่งที่จางโดยบ่ใส่เกลือได้กา หรือไข่ขาวมีรสอะหยังพ่อง สิ่งที่จิตใจของเฮาบ่ยอมแตะต้องนั้น ก็เป็นอาหารระทมทุกข์ของเฮา โอ้ เฮาอยากจะได้สมกับที่เฮาฮ้องขอ และขอพระเจ้าทรงประทานตามความต้องการของเฮา ว่าพระเจ้าพอใจที่จะขยี้เฮาว่า พระองค์จะใช้มือของพระองค์อย่างเต็มที่และตัดเฮาออกเหีย นี่จะเป็นการปลอบใจของเฮา เฮาจะเสริมกำลังในความทุกข์ ขออย่าให้พระองค์เอ็นดู เพราะเฮาจะบ่ได้ปกปิดพระวจนะของพระองค์ผู้บริสุทธิ์นั้น เฮามีกำลังอะหยังที่เฮาจะมีความหวัง และอะหยังเป็นจุดจบของเฮา ที่เฮาจะต่อชีวิตของเฮา กำลังของเฮาเป็นกำลังของหิน หรือเนื้อของเฮาเป็นเนื้อของทองสำริด เฮาบ่มีความช่วยเหลือในตัวเฮากา เฮาจนปัญญาแล้วกา ไปคนใดสิ้นความหวังก็ควรได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน แต่เขาจะละทิ้งความยำเกรงองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พี่น้องของเฮาทรยศอย่างน้ำเหมือง อย่างน้ำเหมืองที่น้ำไหลล้น ซึ่งดำไปก็เพราะว่าน้ำแข็ง และหิมะที่ซ่อนตัวอยู่ในหั้น เมื่อมันฮ้อนขึ้นมันก็หายไป เมื่อมันฮ้อนก็หมดไปจากที่ของมัน หมู่คนเดินทางหันออกจากทางของเขา เขาขึ้นไปยังที่รกร้างและบ่ดีละ หมู่คนเดินทางของตำบลเทมาส่องผ่อ คนเดินทางของเมืองเชบารอคอยหมู่คนเหล่านั้น เพราะเขาทั้งหลายหวังใจ เขาจึงต้องผิดหวัง เขามาถึงที่นั่นและต้องละอายใจ เพราะบัดเดี๋ยวนี้ต้านทั้งหลายก็บ่มีความหมาย ต้านหันความทุกข์ยากของเฮา และต้านก็กลัว เฮาอู้ว่า ขอของกำนัลเฮาหน่อย หรือขอสินบนจากทรัพย์สินของต้านให้เฮา หรือว่าขอช่วยเฮาให้พ้นจากมือของศัตรู หรือว่าขอไถ่เฮาจากมือของคนที่มีอำนาจ หรือสอนเฮากำ และเฮาจะดับ ขออย่าให้เฮาเข้าใจว่าเฮาผิดตรงไหน กำซื่อตรงมีอำนาจนักแต๊ๆ แต่กำติเตียนของต้านติเตียนอะหยัง ต้านคิดว่าต้านติเตียนกำอู้ได้กา เมื่อกำอู้ของคนสิ้นหวังเป็นก้าลม ต้านตั้งหลาย เอาเปรียบลูกกำพร้าป้อ และขุดบ่อดักจับเปื้อนของต้าน จะอั้นบ่าเดี่ยวนี้ ขอผ่อเฮาตวยด้วยความปอใจ๋เต๊อะ เพราะถ้าเฮาจุ ต้านก็ตึงฮู้ ขอกำเต๊อะ ขอหื้อกึ๊ดใหม่ อย่าเยียะความจั่วจ๊าเลย กึ๊ดใหม่เต๊อะ เฮายังชอบธรรมอยู่ มีความจั่วจ๊าสิ่งใดบนลิ้นเฮากา เฮาบ่ฮู้ถึงรสภัยพิบัติกา